สวัสดีครับเพื่อนๆในวันนี้มีหนึ่งแอปพลิเคชันมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะปลดล็อกมือถือด้วยเสียงนะครับผ่านแอปพลิเคชันนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับลองไปใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ดูกันนะครับสำหรับวิธีปลดล็อคหน้าจอด้วยเสียงนะครับให้เพื่อนๆแตะตรงรูปไมโครโฟนที่อยู่ตรงนี้นะครับแตะหนึ่งที่แล้วก็พูด password ที่เราตั้งไว้นะครับ
Unlock.
ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปที่หน้าจอหลักแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับแถมแบบนี้สามารถที่จะล็อก สอง ชั้นได้นะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานคือ Voice Screen Lock นั่นเองนะครับให้เราติดตั้งแอปพลิเคชันกันก่อน ติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันกันเลยครับให้เพื่อนๆนะครับทำการตั้งค่าตามที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูได้เลยนะครับก็กดอนุญาตเข้ามาที่แอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกตรงคำว่า voice หรือว่ารูปไมโครโฟนตรงนี้นะครับแตะตรงนี้เข้าไปในขั้นตอนถัดมานะครับให้เราทำการแตะรูปไมโครโฟนที่จะทำการบันทึกเสียงของเรานะครับเป็น password นะครับแล้วก็มาแตะที่รูปไมโครโฟนนะครับอนุญาตให้การใช้ไมโครโฟนด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็ unlock ผมจะใช้คำว่า unlock เป็น password นะครับเพื่อนๆจะใช้คำไหนก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ voice password นะครับตรงนี้ต้องเป็นตรงกับคำที่เพื่อนๆออกเสียงด้วยนะครับ ในขั้นตอนถัดมาแตะลูกศรที่อยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับสำคัญให้เราเซต PIN นะครับในกรณีที่ออกเสียงแล้วมันไม่ตรงหรือมีปัญหานะครับเราจะได้กด PIN เพื่อเข้าหน้าจอได้นะครับแล้วก็แตะที่คำว่า set PIN ได้เลยนะ ทีนี้เพื่อนๆก็ใส่รหัสผ่านของเรานะครับสี่หลักได้เลยนะครับทีนี้ก็เหมือนกับเราล็อกหน้าจอ สอง ชั้นเลยนะครับถ้าเพื่อนๆล็อกในส่วนของหน้าจอปกติจากมือถือ ก็สามารถที่จะล็อกหน้าจอจากวิธีการนี้ได้อีก ถ้ากับเราล็อก สอง ชั้นเลยนะครับขั้นตอนต่อมาแตะที่คำว่า permission ตรงนี้ให้เรากดโอเคได้เลยนะครับเขาจะบอกว่าให้แอปเนี่ยอยู่ด้านบนสุดของอุปกรณ์ของเรานะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่มาที่แอปพลิเคชันนะครับแล้วทำการเลื่อนสวิตช์เปิดนะครับเพื่อให้แอปพลิเคชันเนี่ยอยู่ด้านบนสุดนะครับเลื่อนเสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับผมบาย ในขั้นตอนถัดมาก็กดปุ่มโอเคนะครับ notification นะครับการแจ้งเตือนนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับการเข้าใช้การแจ้งเตือนนะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนสวิตช์เปิดเช่นกันนะครับเลื่อนเปิดเลยครับกดอนุญาตเลยครับเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับเหมือนเดิมครับผมกดอนุญาตให้ voice screen lock โทรแล้วก็จัดการการโทรนะครับให้กดอนุญาตนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ where were you born นะครับคุณเกิดที่ไหนนะครับผมก็ใส่เป็นไทยกันละกันนะครับง่ายๆเนาะสั้นๆเสร็จแล้วก็กดปุ่ม save ได้เลยนะ โอเคนะครับเรียบร้อยสำหรับวิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับตั้งค่าให้ครบทุกขั้นตอนนะครับถึงจะใช้แอปพลิเคชันได้นะครับทีนี้เพื่อนก็ใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็ออกจากแอปได้เลยนะครับ เวลาที่เราจะล็อกหน้าจอเราก็สามารถปิดหน้าจอแล้วก็เข้ามาปลดล็อกด้วยเสียงกันได้แล้วนะครับลองใช้งานกันดูครับสำหรับวิธีปลดล็อคหน้าจอด้วยเสียงนะครับให้เพื่อนๆแตะตรงรูปไมโครโฟนที่อยู่ตรงนี้นะครับแตะหนึ่งที่แล้วก็พูด password ที่เราตั้งไว้นะครับ
Unlock.
ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปที่หน้าจอหลักแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ